กราบสวัสดีจ้าพี่น้องจ้าตอนนี้นางเอกกำลังขึ้นเวทีพี่น้องเอ้ย เอาทางนั้นหน่วย โอ้จานสีซูมปัดเนาะอายพดเพราะว่าซูม เออ โอ้ยเนาะความสวยยืนหนึ่งเนาะ ปวดว่าเจ้างามเนาะ ความเซ็กซี่นี่บ่ได้มีไพ่ซ้ำพี่น้องเอ้ยเอาแฮมาเฮ็ดเสือโอ้บ่แม่นเนาะ มันเป็นเลกกิ้งอะไรยังไงก็ว่ากันไปเนาะ ไอแขกคณะเพชรพรานหินก็มาพี่น้องจ้า โอ้ยความสวยยืนหนึ่งผู้ เออ แม่ท้องบ่เอ้ย โพดโพ ความสวยยืนหนึ่งจ้าเนาะเอ้ยซีกับแม่นาง สูสีนะจ๊ะความสวยเนาะเออหัวโปกแต่ว่าสวยจ้า <laughs> เป็นยังไงคะเป็นยังไงคะ ไปจ้าพี่น้องไปเก็บหมักทั่วจ้าเนาะ
แม่มันเบิด
มันหอดมืองานเจ้าของภาษีวาสิมาเบิดเด้อบักทั่วนะเด้อ
เฮ้ย อ้าว นี่สิบโงวันตายบ่ สวัสดี
สวัสดีจ้า
เก็บหมักทั่วจ้า
สุดเก็บหมักทั่วป๊อดความเหลื่อมความเหลื่อมเยี่ยมยบเยี่ยมเยี่ยมดับไปตาผ้าผ้าเนาะ โอ้ยเป็นตาบ่หายย่างใกล้เด้อคะแนนนี่นะเด้อ
ขันยามเดินหกนี่ก่อนบ่ใส่ดอกก็จะ
ขยามพ้นนี่จังได้กับบ่ได้อยู่ใกล้แน่นอน
บ่ใส่อยู่แล้วจะท่าดัง
ผ้าสีผ้า เหลื่อมคักพี่น้องเอ้ยเห็นในโทรศัพท์คือสีบ่เหลื่อมเนาะแต่ว่าตัวจริงนี่ปู๊ยเตะตาอยู่ตุบตุบเลยจ้ะ แสงรัศมีความงามของนาง
ตันบ่น้ำ
เก็บให้แต่เจ้าอันผู้อื่นเบิดแล้วมันเบิดเลยได้นี่ เก็บขายเบิดแล้วมันเบิดแล้ว
ยังอยู่จ้า
หรอ
ได้แต่สั้นนี่ละป้า
เด้เอามาเด้นี่ข้างนี่ข้างยังอยู่
ตาน้ำชุดเจ้าของ
เรื่องตาน้ำสุดเจ้าน่ะไม่ไง
เดี๋ยวว่างามทั้งคนมันก้มลง เดี๋ยวว่างามทั้งคนไปแล้วมันงามแต่สุดก้มลงไปบ่คนกี่แลย่างตึกตึกอยู่
นี่นะ โพดโพนะเฮ้ยผู้ โพดว่าเจ้างามนะแม่ยาย โพดว่าเจ้างามส่วนแก้วก็มา
ไม่นางใส่
<laughs> ไปเขาหนึ่ง
ไปย่างใกล้พักเขาสิบ่ตายหยอ
ไม่ใส่ซอยนี่มันขับบ่ได้
เบิดแล้วเหรอ ไปซ้ำเนี้ยไปซ้ำนี้กล่าวพี่น้องเอ้ย
เหลื่อมตาเลยเนาะ
เหลื่อมตาลีได้ โพดโพนะเฮ้ย ใส่ส่วนกงส่วนแก้วผู้
ข่อยก็บ่กล้าใส่ดอกกระยัดผ้าแม่
<laughs> ขยันป้าแม่
ใส่กลางคืนเอา ยามมือคนบ่
ผลวัดเจ้างามเนาะ โอ้ยโคตรขี้แร่โคตรขี้แร่ โคตรโพนะเฮ้ย ไปจ้าเจ้าภาพพี่น้อง เจ้าภาพเพิ่นโซสเต็ปเด้อบัดนี้เด้อเจ้าภาพเพิ่นโซสเต็ป <laughs> เอออันนี้เจ้าของบ้านพี่น้องกระดาษจ้ะ บ่าวเจสุดหล่อเนาะพี่น้องห้องเพลง เอ้ยเสียงม่วนเนาะพี่น้อง บ่าวเจห้องเพลงจ้า <laughs> เออเนาะ เออ <laughs> เออห้องม่วนเด้อพี่น้องเพิ่นห้องม่วนเด้อ ฮักก็สิได้ฟังบ่าวเจห้องเพลงเทื่อแรกพี่น้องเนาะ เออสามคนก็ได้เนาะ สามคนก็ม่วนได้พี่น้องเพิ่นว่าเนาะ เออ <laughs> เออสามคนก็ม่วนจ้าไปเลยจ้า เออ เสียงม่วนเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย
ว้าว เสียงม่วนคักพี่น้อง เสียงม่วนคักขนาด ไปพี่น้อง ตอนนี้คณะเพชรพลานหินกำลังทำการแสดงพี่น้องจ๋าเนาะ <laughs> สามคนกระมวลได้เนาะ สมัยนางโฮงเมื่อแล้วจ้าเมื่อหาเกือบเป็นเมื่อหาหุ่นพักของนางเนาะและนางสีมาใหม่นางว่า <laughs> เออ ไป
นางเอ้ยกันตาใจบักอายอยากได้มาเป็นสะใภ้แม่ยาได้ใส่ซ้อมเบิ่งเด้ เมื่อนี้เกี่ยวเอาสาวกิ่งส้มเกี่ยวในงาน
บ่ได้เมาบ่
ใจน้อยอยากเห็นอายและพอใจได้ยินผ่านเมื่อเป็นไทยตามบ้าน ตามบ้านเมื่อเป็นบ้านตามสวนตามสวนละดอก
อุ้ยสอดเสียงเด้
จังว่าไปอยากเมื่อพนักงาน
โพดว่าห้องม่วนพี่น้อง ได้ครึ่งหนึ่งของเขาเจ้าคือทรงสิคักเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็คือขนาดเว้ายัง เสียงตกแล้วพี่น้องเออคีย์ตกแล้ว ขนาดเว้านี่ก็เฮาบ่มีความสามารถในการร้องเนาะ แต่ว่าเรื่องเว้านี่ก็บ่น้อยหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สู้เต็มที่จ้า โอ้ยม่วนเพลงเด้อพี่น้อง โพดว่าเสียงม่วน ไป เฮ้ย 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 เฮ้ย
เอาบ่สายนอละแม่นนักห้อง
อ้าว จับไมค์แล้วจ้า
กูบ่ทันได้เตี้ยลง โอ้ย พ่อ เอาลงไปหาพ่อ
<laughs>
สารวัตรมันต้องเตี้ยลงเกี่ยวกันซะก่อน แม่บอกเออหน้าแล้วค่ะ
ไปจ้า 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 เนาะ สามคนก็สนุกนะทุกคนเอ้ย เอ้ย สวัสดี มันแดดไอ้ กลับมาห่มพี่ไอ้ มันแดด ยัง อยากเตี้ยวะ เออ เออ โอ้ย ออนซอนเสียงเด้พี่น้องเอ้ย เออ เอ้ย เอาเกี่ยวกันเฮ้ย เกี่ยวกันเฮ้ย เออ เออ เอา เอา เตี้ยแล้วเฮ้ย เตี้ยแล้ว เตี้ยแล้วเฮ้ย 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 เออ ได้ยินเสียงหัวเข่าได้เนาะพี่น้องเนาะ เสียงหัวเข่ากอกแก๊กกอกแก๊กอยู่จ้า
ไปตามพอเซินก่อนต่อเซินแม่เซินพ่อละมาห่วมรำสารวัน
<laughs> เสียงว่าเขากอกแก๊กกอกแก๊กพี่น้องจ้าเนาะตาม ไว้ของเฮาเนาะเออ
โจ
เออ
จังว่าจบนอละแม่นคือน้องจังว่างามนอละแม่นคือน้องเอาไปเด้นอนั้นมาสอนสอนเอาบ่ตายนอละแม่นนักพ่อ
เออ เอ
พระจันทร์สองแม่นพอดีกินแกงกบสองมือน้องจอกก็
้ยม่วนดี
เอาลองบ่มีเกียร์ลงเลยกันเพื่อนเขา
เฮ้ยกินแกงเขียดสองมือเดียดเพ่งเพ่ง
ถ้าเกียร์ลงแล้ว
ยกเสือยิงสิหันน้องอ่อนอ่อนเนื้ออ่อนตอนตอนเนื้ออ่อนตอนตอนอยากสองมือสอนไปกำเดอยากสองมือสอนไปหัวอำเด
ก็บ่อยากได้
เอา
ลาลงสารวันลา
ลาแล้วจ้าลาโลลิจ้า
ลาลงสารวันลาลง ลาลงสารวันลาลง
โอ้ยม่วนดี
อย่าคือว่าเขาเจ้าน่ะมานั่งเบิ่ง
อ้าวเนาะคณะเพชรพลานหินขึ้นแสดงเขาก็ต้องนั่งเบิ่งต่อวะเอ้ย
ครบทีมได้นี่นะ
เออยังไม่ได้ครบทีมซ้ำ
ตำเจาะนักห้องกับข้อแหงพอดีอย่าคือว่าบุญบาดีมีเฮาสามคนนี่แหละ
อืม บ่
เออ
<laughs> อืม ตั้งนาประทดสวนพี่น้อง ตั้งนาคืดมือจะได้เออยังมีอารมณ์บทสวนตายแดดให้นะแม่เนาะอืม
ยังมีอารมณ์
อ้าว อะไรพี่น้องเอ้ยให้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้เนาะเพราะว่าห้องเพลงกับมันอยากติดลิขสิทธิ์เนาะพี่น้องเพลงติดลิขสิทธิ์หลายเพลงเนาะก็เลย เนาะขอโทษขออภัยหลายๆในความบ่สะดวกในการถ่ายคลิปพี่น้องได้ซ้ำ10 นาทีนี่ก็ว่า ดีแล้วพี่น้องเพราะว่าเนาะเฮาก็ อยู่รวงหลายคนเฮาสิเปิดเพลงแบบบ่มีลิขสิทธิ์มันก็บ่ม่วนเนาะ เพลงลิขสิทธิ์ผัดม่วนหมู่ก็เลยเออเนาะให้ ตามสะดวกสบายนะจ๊ะ อะไรพี่น้องบ่ว่าระยะห่างเปิดผู้ใหม่คำว่าบ่เสียงลายเนาะก็สิขอเก็บภาพ บรรยากาศเนาะซุมแซวแมวโพงที่บ้านบ่าวเอื้อไว้เพียงส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยฝากติดตามคลิปหน้าจากทีมงานของพวกเฮาก็แล้วกันเนาะ จะไม่นั่งตุ้ยๆเมื่อหาหดส่วนแล้วจ้า เนาะสุดเหลือมากมากว่าแบบแซกผีปอบนะพี่น้อง ไปจ้าขอบใจบทสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมช่องบ่าวอาจขอบใจในการกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และก็ดูโฆษณาให้บ่าวอาจได้เด้อพี่น้องเด้อจังได้กะยาเนาะฝากช่องน้อยๆของบ่าวอาจไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันแล้วกันเนาะอยู่ไปกันโดนๆเด้อพี่น้องเด้อโดนอีหลีเนาะ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย บ๊ายบายจ้าฝากติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย